ขอความสุข รอยยิ้มที่เคยเหลือเฟือ คืนน้ำใจที่แน่นหนัก คืนความรักที่จุนเจือ
ติด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่บ่ายนี้มีคำตอบครับวันนี้คุยเรื่องของอนาคตการศึกษาของเด็กๆที่ผ่านมาเราพูดเยอะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษาธิการสพทหรือสกอก็ดีบอกว่าเรื่องของหลักสูตรต้องปรับปรุงประสิทธิภาพ คุณภาพเนื้อหาการเรียนการสอนต้องพัฒนาต่อเนื่อง ก็ล่าสุดมีอีกตัวแบบหนึ่งที่ปรากฏขึ้นมาและปีนี้เริ่มทำเป็นปีแรกเขาเรียกว่าโรงเรียนมาตรฐานสากล เกิดจากดำริริเริ่มของกลุ่มอาเซียนประชุมกันอาเซียนบวกสาม ว่าโรงเรียนประเทศไทยควรจะต้องมีระดับมาตรฐานแบบนี้ วัดกันอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่หลักสูตรต้องมีเนื้อหาเรียนเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ ไม่ใช่ต่างคนต่างทำมันควรจะมีเกณฑ์หรือแกนกลางอยู่ ก็ปรากฏว่าประเทศไทยเราก็ทำนะครับมีโรงเรียนที่เขานำร่องทำอยู่ห้าร้อยโรงเริ่มต้นปีนี้ จะเป็นโรงเรียนที่คุณผู้ชมอาจจะนึกภาพไม่ออกเลยแต่เดี๋ยวเล่าไปแล้วก็จะรู้ครับว่าเด็กๆชนบทต่างจังหวัดบางทีเหมือนกับอยู่ห่างไกลแต่หลักสูตรกับวิธีการที่ลงไปสอนนี่ถือว่าเจ๋งเลยฮะ เด็กๆแม้ยากจนจะได้เรียนของดีๆจากโรงเรียนมาตรฐานสากลที่ว่านี้แล้วก็ถ้าทำสำเร็จเขาก็จะกระจายไปยังโรงเรียนอื่นๆในจังหวัดในอำเภอใกล้เคียงที่อยู่ห่างไกลออกไปฉะนั้นเด็กไทยก็จะถูกยกระดับที่สมศเคยประเมินก็ดีผลการสอบ National Test ออกมาระดับคะแนนค่าเฉลี่ยต่ำหลายสาระวิชาไม่ว่าจะเป็นเลขภาษาอังกฤษภาษาไทยหรือสังคมต่อไปน่าจะดีขึ้นดีขึ้นเพราะมันมีของใหม่เข้ามานะครับนี่เป็นความหวังใหม่เป็นอนาคตใหม่ของเด็กไทยที่เขากำลังยกมาตรฐานการศึกษาคุณผู้ชมดูแล้วอย่าลืมฮะต้องคิดว่าอันนี้ท้ายที่สุดแล้วลูกตัวเองจะได้นะครับมันจะตกไปที่ลูกของตัวเองกระบวนการเขาทำยังไงสองท่านจะเล่าให้ฟังครับว่าโรงเรียนมาตรฐานสากลที่ทำตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ครับท่านแรกผมแนะนำครับอาจารย์สงบมณีพรหมครับท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการมัธยมศึกษาตอนปลายครับ ท่านที่สองครับอาจารย์รังสรรค์เพ็งนูนะครับเป็นศึกษานิเทศสพทราชบุรีเขตที่หนึ่งครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะค่ะวันนี้ที่คุยกันที่เน้นในเรื่องของการเป็นมาตรฐานสากลอย่างที่คุณวิสารเกริ่นไว้ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่จะสะท้อนความเป็นสากลได้ก็คือภาษา โรงเรียนที่อยู่ในโรงเรียนมาตรฐานสากลนอกจากจะสอนภาษาไทยเข้มแข็งภาษาอังกฤษที่เป็นภาษาปกติแล้วต้องดีด้วยยังมีภาษาที่สามซึ่งเป็นภาษาทางเลือกเขาเปิดโอกาสให้ทุกโรงเรียนสามารถเลือกภาษาที่เหมาะสมกับท้องถิ่นกับ ที่ท่านผู้ชมในโรงเรียนนั้นๆจะเกี่ยวเนื่องไปด้วยไม่ว่าจะเป็นภาษาเวียดนามภาษาเขมรภาษาฝรั่งเศสสเปนญี่ปุ่นได้ทั้งหมดนะคะมีตัวอย่างห้าร้อยโรงเรียนและมีตัวอย่างจากสองโรงเรียนวันนี้ที่จะคุยกันเจาะลึกคือเพชรบุรีแล้วก็จังหวัดเลยจะมาเล่าให้ฟังว่าเขาเลือกภาษาอะไรแล้วเขามีความพร้อมขนาดไหนในการที่จะสอนภาษาที่สามให้กับนักเรียนนะคะท่านผู้ชมที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองและอยากจะรู้ว่าโรงเรียนของลูกตนเองนั้นอยู่ในห้าร้อยโรงเรียนกลุ่มแรกหรือไม่อย่างไรโทรศัพท์มาคุยกันหรือผู้บริหารสถานศึกษาต่างๆอยากจะบอกว่าจะเป็นโรงเรียนต่อไปหลังจากห้าร้อยโรงเรียนเนี่ยเขาจะต้องเตรียมตัวอย่างไรก็โทรศัพท์มาคุยกันได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์ที่โทรมาได้ค่ะ ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด แปด สอง ห้า สี่ เก้า วันนี้มีคณะผู้บริหารนะคะจากกระทรวงศึกษาธิการจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมารับโทรศัพท์ขออนุญาตแนะนำสักหน่อยนะคะท่านแรกค่ะอาจารย์สิริวรรณอาศรีนะคะท่านที่สองค่ะอาจารย์ขวัญชีวาวรรณพินทุท่านที่สามค่ะอาจารย์ภาสกรพงศิษฐากร ต่อไปนะคะอาจารย์ประกรณ์วงศ์สวัสดิ์อาจารย์อนนท์ศรีพิพัฒน์และอาจารย์สิริรักษ์ชูสวัสดิ์ทั้งหมดจะมีข้อมูลให้กับท่านผู้ชมได้นะคะแต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนว่าคำว่าโรงเรียนมาตรฐานสากลนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรไปชมกันค่ะ
จากสภาพเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบัน ประเทศไทยมีการติดต่อสื่อสาร และทำธุรกิจการค้ากับนานาประเทศมากขึ้น ประกอบกับโลกได้มีความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กระทรวงศึกษาธิการจึงมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้ก้าวสู่การเป็นพลเมืองโลก ด้วยการจัดตั้งนโยบายโรงเรียนมาตรฐานสากล หรือ World Class Standard School ขึ้น เพื่อยกระดับโรงเรียนที่มีความพร้อม ให้ได้รับการพัฒนาสู่การเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล มุ่งเน้นด้านวิชาการ ด้านการบริหารจัดการ รวมถึงผู้บริหารและครูผู้สอน และด้านปัจจัยพื้นฐาน จัดหลักสูตรการเรียนการสอนให้มีความเทียบเคียงกับมาตรฐานสากล โดยเฉพาะหลักสูตรเฉพาะทาง เช่น วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษา อาชีพ โดยเฉพาะด้านภาษา นอกจากภาษาอังกฤษ